สวัสดีครับ ผม chodok จาก jobnowhcn.com นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมีเทคนิคนะครับในการที่จะกระตุ้นความสนใจและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน เพื่อที่จะลดความเหนื่อยของคุณครูนะครับ อาจารย์ แล้วก็วิทยากรในการอบรมทั้งหลายให้น้อยลง และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับตอนที่ผ่านๆมานะครับเรามักจะคุยกันถึงเรื่องของเครื่องมือนะครับ setting หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ วันนี้ก็เลยจะมาชวนทุกคนคุยกันถึงเรื่องของเทคนิคการสอนบ้างนะครับ เพื่อที่จะเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในการสอนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งในเนื้อหาวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าจะเหมาะกับคนที่เป็นคุณครูนะครับที่สอนในระดับประถมปลายและเซว่าประมาณป.4 ขึ้นไปแล้วกันนะครับแล้วก็ยาวไปเลยจนไปถึงระดับของอาจารย์มหาวิทยาลัย หรือเป็นวิทยากรอบรมคนที่ทำงานแล้วในองค์กรก็น่าจะปรับใช้ได้นะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ตามดูนะครับว่ากลุ่มคุณครูที่จะต้องปรับตัวการสอนออนไลน์เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วสไตล์ที่ใช้เนี่ยมักจะเป็นในเรื่องของการที่คุณครูเนี่ยพยายามที่จะเร่งพลังตัวเองนะครับในการที่จะไปกระตุ้นผู้เรียนซึ่งอยู่ปลายทางของการสอนออนไลน์มันเป็นอุปสรรคที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าทั้งกล้องและไมค์ที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยก็ดูดพลังงานเราไปแล้วส่วนหนึ่ง พอภาพและเสียงที่มันผ่านออกไปเนี่ยมันไปอยู่กับเด็กๆ ก็จะกลายเป็นจอมือถือเล็กๆ หรือว่าบางคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้พร้อมต่อการเรียนนะครับ เสียงภายนอกดังแล้วเขาก็ไม่มี small talk อย่างเงี้ย ทีนี้ผมก็ดูด้วยความเป็นห่วง เพราะว่าถ้าเกิดคุณครูเนี่ยจะต้องเร่งเครื่องแบบนี้ตลอดทั้งเทอมนะครับ คิดว่าเหนื่อยแน่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมีเครื่องมือนะครับในเชิงของเทคนิคและวิธีการที่จะให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่าย หรือว่าไม่ต้องมีงานอะไรเพิ่มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง หลักการสำคัญนะครับของการที่จะพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือว่าเราจะพยายามถ่ายโอนนะครับพลังที่จะต้องมาจากตัวของคุณครูเนี่ยให้มันไปเป็นพลังที่เกิดขึ้นจากตัวของผู้เรียนของเรามากขึ้นนะครับ ก็คือว่าเราพยายามจะขยับจาก Teacher Center เนี่ยให้กลายเป็น Student Center มากขึ้น ซึ่งตรงนี้มันจะใช้เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆนะครับเพื่อที่ให้คุณครูแต่ละคนนะครับสามารถที่จะทำเองได้จากการสอนออนไลน์ในคลาสที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาเจอรายการของเราเป็นตอนแรกนะครับผมล็อกอินเข้า YouTube นะครับแล้วก็กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการของเราด้วยนะครับหรือนะครับท่านที่กำลังดูรายการของเราผ่าน Facebook นะครับใน Facebook ผมเพิ่งเจอนะครับมันจะมี 3 ปุ่มด้านบนนะครับกด 3 ปุ่มนั่นก่อนนะครับแล้วก็เปิดรายการของเราซ้ำบนแอปของ YouTube นะครับหรือเบราว์เซอร์ก็ได้เพื่อที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะกดติดตามรายการของเราได้สะดวกมากขึ้นนะครับรวมถึงสามารถที่จะแชร์เนื้อหาของเราได้นะครับถ้าเห็นว่ารายการของเราเป็นประโยชน์ซึ่งขอบคุณมากเลยครับผมเอาล่ะนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผมจะมีการดัดแปลงนะครับมาจากกลวิธีที่ได้ทำการรีวิวมานะครับโดยอันที่1เนี่ยเลือกอันที่เหมาะกับบริบทของคนไทยนะครับอันที่2เนี่ยผมเลือกโดยการดัดแปลงไม่ให้คุณครูหรืออาจารย์ต่างๆเนี่ยจะต้องใช้ ทรัพยากรทั้งเวลาแล้วก็การทำสื่อเพิ่มเลย รวมถึงสุดท้ายเนี่ยนะครับในแต่ละกิจกรรมที่เล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงการประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับวัยของผู้เรียน เรียกว่าน่าจะครอบคลุมตามที่ได้พูดไปในตอนต้นนะครับตั้งแต่ระดับของประถมปลายจนไล่ไปถึงวัยทำงาน ซึ่งจะทำเป็นลักษณะของเมนูนะครับอยากจะหยิบไปใช้ทั้ง 3 อัน หรือว่าเลือกไปใช้อันใดอันหนึ่ง หรืออยากจะมีคอมเมนต์ที่ให้เราทำเพิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะให้คำแนะนำบนช่อง YouTube ที่อยู่ด้านล่างได้นะครับ เทคนิคแรกนะครับมีชื่อว่าเรื่องจริงเรื่องปลอมครับง่ายมากเลยนะครับก็คือว่าเราจะให้ผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยนะครับได้คิดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้โน้ตนะครับหรือว่าเขียนสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของเขาแต่ละคนเนี่ยออกมา 3 ข้อนะครับ โดยที่เรามีข้อกำหนดก็คือว่า 2 ข้อจะเป็นเรื่องจริง แล้วอีก 1 ข้อจะเป็นเรื่องปลอม ยกตัวอย่างนะครับ เด็กชาย chodok เนี่ยเป็นคนชอบขี่จักรยานนะครับ เป็นคนรักสุนัขแล้วก็รักเด็ก ทีนี้เราก็จะให้เพื่อนที่อยู่ในคลาสนะครับลองเดาดูว่าเด็กชาย chodok เนี่ยพูดมา 3 ข้อเนี่ยมีข้อไหนที่จริงกับข้อไหนที่ไม่จริงบ้าง ซึ่งก็จะเป็นการทายนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเราก็จะเวียนกันเฉลยนะครับ อย่างเช่นผมก็จะเฉลยว่าของผมเนี่ยข้อไหนเป็นข้อจริงกับข้อปลอมบ้างนะครับ ในระหว่างนั้นเราก็อาจจะไปเดาของเพื่อน ซึ่งก็จะมีการแลกเปลี่ยน แล้วก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นนะครับสำหรับเด็กเล็กนะครับก็จะแนะนำว่าใช้ห้องรวมนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบ่งห้อง แล้วก็ให้เวียนกันถ่าย ถ้าเกิดว่าในช่วงแรกที่เราเริ่มใช้กิจกรรมเนี่ยบางทีเด็กเขินนะครับ ไม่กล้าที่จะ เล่าเรื่องของตัวเองก่อน คุณครูก็อาจจะใช้วงล้อสุ่ม หรือจะใช้วิธีในการจับฉลาก หรือจะใช้ฟังก์ชัน random บน Excel ก็ได้นะครับในการเลือกชื่อเด็กออกมา แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยได้เริ่มเล่า พอเขามีการเริ่มเล่าสักคน 2 คนเนี่ยเดี๋ยวที่เหลือก็จะเริ่มรู้สึกสนุกไปเอง แล้วคุณครูก็ค่อยๆ keep dynamic ที่ดีในการที่จะ ให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ส่วนที่ทำได้เพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะมีการแชร์หน้าจอนะครับ โดยคุณครูอาจจะเป็นคนแชร์ให้ก็ได้ แล้วก็มีการโน้ตให้นะครับ เช่นคนนี้พูดมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเราก็อาจจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยนะครับมาติ๊กหรือมาช่วยกัน tally ข้อมูลมันติดสติกเกอร์นะคิดว่าข้อนี้ของ chodok จริงนะครับคิดว่าข้อนี้เป็นข้อไม่จริง ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สลับกันเฉลย ซึ่งก็สนุกดีนะครับสำหรับผู้เรียนที่โตหน่อยนะครับ แล้วก็คิดว่าสามารถที่จะไว้ใจแล้วเราแบ่งเข้า breakout session ได้เนี่ย ก็อาจจะให้เขาไปคุยเรื่องนี้กันในกลุ่มเป็นห้องย่อย เพื่อที่ให้เขาเนี่ยได้ทำความรู้จักกัน คุณครูอาจจะมีการเพิ่มท่ายากเข้าไปนิดนึงนะครับสำหรับการที่มีเด็กโตหน่อย เช่น เวลากลับมานำเสนอเนี่ยนะจะมีตัวแทนกลุ่มในการที่จะเล่า เพราะคนนั้นจะต้องช่วยจำนะครับข้อมูลหรือโน้ตข้อมูลออกมา แล้วก็เล่าให้ฟังมันจะช่วยให้เขาเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มซับซ้อนกว่านั้นนะครับในกลุ่มที่เป็นระดับของ มหาวิทยาลัยขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะแนะนำเรื่องของ Venn diagram ก็ได้มันเหมือนเรื่องของ subset เนอะมีส่วนที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับกับมีส่วนที่เหมือนกัน ก็สามารถที่จะโน้ตได้นะครับว่าเรื่องไหนที่จริง แล้วเหมือนกันกับเรื่องไหนที่ไม่จริงแล้วก็เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะฝึกให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการคิดวิเคราะห์ได้ในตัวด้วยเช่นกันครับผมโอเคกับเทคนิคที่1นะครับก็ลองหยิบไปใช้ดูนะครับเทคนิคที่2นะครับชื่อว่าติดเกาะคุณครูสามารถที่จะสร้างชื่อกิจกรรมเนี่ยเป็นชื่ออะไรก็ได้ตามสถานการณ์สมมติที่เราตั้งขึ้นมาสมมุติกรณีนี้เราเป็นการติดเกาะนะเราก็สร้างสถานการณ์ที่เหนือความคาดหมายขึ้นมานะครับอาจจะเกินจริงนิดหน่อยเช่นว่าทุกคนเนี่ยจะต้องไปติดเกาะอยู่นะครับ <coughs> แล้วก็ถ้าเราจะต้องเลือกของไปได้แค่3อย่างเราจะเลือกอะไรไปได้บ้างซึ่งตรงเนี้ยก็สามารถที่จะให้แต่ละคนมีเวลาคิดนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะถ้าฉันไปติดเกาะฉันจะเลือกอะไรไปนะครับแล้วก็เมื่อไปแล้วเนี่ยเราจะต้องบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมเราถึงเลือกของอันนั้นสำหรับการประยุกต์ใช้กับกลุ่มเด็กเล็กนะครับบางทีก็ของชิ้นนั้นอาจจะไม่ต้องมีจริงก็ได้นะครับอาจจะเป็นของที่อยู่ในจินตนาการแล้วก็ให้เขาได้นำเสนอถ้าเกิดว่าอาจจะเพิ่มสีสันหน่อยก็อาจจะเพิ่มการวาดรูปประกอบเข้าไปว่าของที่เขาจะมี 2-3 อย่างที่ถือไปเนี่ยมีอะไรนะครับแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยทำเพื่ออะไรอันนี้ก็เป็นอันที่ทำได้เทคนิคในการที่จะให้เขาตอบก็อาจจะเหมือนเมื่อสักครู่นี้ใช้การสุ่มเพื่อที่จะให้ตอบก่อนหรือพอมันเริ่มมี dynamic ที่ดีไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับพอคนนึงเริ่มนำเสนอเนี่ยเราก็อาจจะให้คนที่นำเสนอคนแรกมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกคนนำเสนอคนต่อไปอันนี้ก็เป็นแนวที่เอาไปเล่นต่อได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เรียนที่โตหน่อยเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มท่ายากเข้าไปได้สมมุติว่าเราแต่ละคนเลือกของ3ชิ้นนะครับแต่ใน1กลุ่มเนี่ยมี5คน เราก็อาจจะให้แต่ละคนเนี่ยนะครับได้ไป discuss กันในกลุ่มย่อยแล้วคุณครูก็ปล่อยให้เขาคุยกันไปแต่การบ้านที่ให้ก็คือว่าถ้า5คนเนี่ยจะต้องไปติดเกาะพร้อมกันนะครับแล้วเราจะต้องเอาของแต่ละคนคนละ3ชิ้น รวบให้เหลือแค่5ชิ้นเนี่ยคิดว่าจะเลือกอะไรไปเกาะแล้วไปติดกันทั้งทีมแบบนี้นะครับดูซิว่าเขาจะมีดีเบตอะไรกันขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้มันจะช่วยให้เขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกันนะครับเรียนรู้รู้จักกันรวมถึง ฝึกในการที่เขาจะสื่อสารเป็นผู้พูดมากกว่าที่จะเป็นผู้ฟังจากคุณครูอย่างเดียวได้เยอะเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับเทคนิคที่2นะครับมาถึงเทคนิคที่3กันบ้างดีกว่าครับเทคนิคที่3เนี่ยมีชื่อว่าของแทนเราเราจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะครับได้เดินออกไปรอบๆนิดหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ให้ไปเลือกของ1อย่างนะครับที่แทนตัวของเขาแล้วก็ระหว่างที่เลือกเนี่ยนะครับเวลากลับมานำเสนอผ่านหน้าจอเนี่ยก็ให้อธิบายด้วยนะครับว่าเขาเลือกอันนี้มาด้วยคุณสมบัติอะไรของของชิ้นนี้นะครับที่มันทำให้เขารู้สึกว่าของชิ้นนี้สะท้อนความเป็นตัวตนของคนคนนั้นออกมา ยกตัวอย่างนะครับของของผมที่จะเลือกมาทำให้ท่านผู้ชมดูในวันนี้คือสิ่งนี้ครับมันคือมีดพับอเนกประสงค์ซึ่งก็จะมีหลายฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของมีดนะครับ บางทีเราก็มี ที่เปิดขวดนะครับมี ไขควงเล็กๆชอบทำรายการเหมือนขายของจริงๆไม่ได้อะไรเลยนะครับเหตุผลที่เลือกอันนี้ที่จะแทนตัวผมเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างแต่ว่าเวลาทำอะไรก็จะเลือกโฟกัสแล้วก็ทำทีละอย่าง แล้วก็สามารถที่จะ พับเก็บนะครับเหมือนมีดตัวนี้ก็คือว่าในเวลาที่มันไม่ใช่บทบาทของเราเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าผมสามารถที่จะ ไม่จำเป็นต้องแสดงออกในสิ่งที่ผมเองอาจจะมีความสามารถอยู่แต่ถ้ามันเป็นเวทีของคนอื่นเนี่ยผมก็เลือกที่จะอยู่เฉยๆแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้แสดงความโดดเด่นในมุมของเขาไปอันนี้ก็เป็นลักษณะของของที่เอามาแทนตัวเรานะครับซึ่งมันจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเวลาที่เด็กๆมามันจะเป็นใบไม้นะครับมันจะเป็นกิ่งไม้มันจะเป็นบางคนผมเคยเจอเคสเป็นมะพร้าวน่ารักมากเลยนะไปเก็บมะพร้าวมาเล่าให้ฟังว่ามะพร้าวเนี่ยมันดูข้างนอกสกปรกนะแต่ข้างในมันสามารถห่อหุ้มน้ำนะครับที่สะอาดสามารถที่จะดื่มได้แล้วก็มีเนื้อมีประโยชน์อย่างอื่นนะครับข้างในเนี่ยขาวสะอาดเลยเพราะนั้นก็เหมือนกับตัวเขานะครับที่อาจจะดู รูปไม่ได้สวยนะเป็นเด็กผิวดำนะครับเป็นเด็กที่อาจจะไม่ได้ดูสะอาดสะอ้านน่ารักแต่เขาก็เชื่อว่าตัวเขาเนี่ยมีจิตใจที่บริสุทธิ์น่ารักไหมถ้าคุณครูเจอเคสที่เด็กเล่าได้แบบนี้คุณครูจะรู้สึก enjoy กับการที่ให้เขาค่อยๆแสดงความเป็นตัวตนออกมาแล้วชั้นเรียนของเราเนี่ยก็จะเริ่มมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับเพราะเขาได้ใส่ความเป็นตัวเองเนี่ยเข้ามาในชั้นเรียนของคุณครูนะครับซึ่งเทคนิคในการประยุกต์ใช้สำหรับเด็กเล็กกับเด็กโตเนี่ยนะครับก็อาจจะคล้ายๆกับ2เทคนิคแรกที่ได้เล่าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการใช้ห้องรวมนะครับหรือว่าการใช้ breakout section เนี่ยเข้ามาให้เป็นประโยชน์โดยสรุปทั้ง3กิจกรรมที่เล่ามาเนี่ยมันก็คือกิจกรรม ice breaking เพียงแต่ว่าผมชวนคุณครูคุยเพื่อที่จะหามุมนะครับในการที่จะประยุกต์แล้วก็ปรับเข้าไปให้เหมาะกับรูปแบบของออนไลน์เพราะว่าเราจะเป็นฝ่ายพูดอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่ผู้เรียนเนี่ยไม่ได้รู้สึกมีส่วนร่วมเลยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกนะครับว่าเขาเหมือนมานั่งฟังครูบางคนก็แอบปิดกล้องบางคนก็ ไม่ได้สนใจมากนักแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องเป็นฝ่าย contribute ไอเดียกลับเข้ามาในคลาสเขาได้มีโอกาสแสดงตัวตนเขาได้มีโอกาสเล่าเขาจะรู้สึกว่านี่คือพื้นที่ของเขานะครับซึ่งเด็กทุกวัยเป็นแบบนี้นะครับตั้งแต่เด็กเล็กจนไปถึงเด็กโตจากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาลองเอาไปใช้ดูนะครับแล้วมันจะช่วยให้กิจกรรมการสอนของคุณครูเนี่ยค่อยๆเปิดใจเขาแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขารอชั้นเรียนของเราเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งกับคุณครู และเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยแหละครับเนื้อหาหรือคอนเทนต์อะไรตามตัวชี้วัดที่คุณครูอยากจะสอนเนี่ยมันก็จะค่อยๆคุยภาษาเดียวกันไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆส่งผ่านตามความตั้งใจของการสอนออนไลน์ที่คุณครูตั้งใจไว้แต่ต้นทีนี้กิจกรรมที่ให้ไปเนี่ยนะครับคุณครูก็ลองไปบริหารจัดการดูนะครับอาจจะทำครั้งเดียวแบบได้ครบทุกคนหรือว่าลองเล่นดูนะครับ 3-4 คนในชั่วโมงแรกๆหรืออาจจะใช้เป็นกิจกรรมในการที่ดึงความสนใจก่อนที่จะเริ่มในแต่ละคาบก็ได้นะครับเช่นเด็กมี 3-40 คนคุณครูก็แบ่งไปนะครับว่าทำแบบนี้แล้วก็สปลิตเวลาเป็นประมาณ 6 หรือ 7 ครั้งที่เจอกันเพราะฉะนั้นจะมีอยู่ 4-5 คนที่ได้ออกมาเล่านะครับหรือเวียนสลับกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเด็กๆเขารอ ที่จะอยากมาเจอคุณครูในการสอนออนไลน์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยชดเชยพลังงานที่คุณครูจะต้องเร่งตัวเองมากๆเนี่ยโดยการโยนพลังงานกลับไปที่เด็กๆ อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับโอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นตอนที่ท่านผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องลงทุนมากนะครับเรียกว่าเรา twist กิจกรรมบางอันนิดเดียวแต่หลักการสำคัญหรือหลักใหญ่ๆ ก็คือเราดึงให้เขาเนี่ยมีส่วนร่วม ให้เขารู้สึกว่าเวลาที่เราจะต้องสอนออนไลน์กับเขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเราพูดอยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาจะมีบทบาท แล้วก็เป็นคนที่ได้ออกไอเดียหรือตัวตนเขาเนี่ยกลับเข้ามาในคลาสของเราด้วย มันจะทำให้การสอนของเรามีสีสันมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ดูรายการของเราเป็นตอนแรกนะครับ รบกวนล็อกอินเข้า YouTube นะครับแล้วก็กด Subscribe รวมถึงกระดิ่งแจ้งเตือนรายการให้ด้วย หรือนะครับคนที่ดูรายการของเราผ่าน Facebook ณตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3 จุดเล็กๆนะครับอยู่ที่มุมขวาด้านบนของหน้าจอ กดปุ่มนั้นก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิด YouTube ของท่านขึ้นมา แล้วก็กด subscribe ได้สะดวกมากขึ้นนะครับรวมถึงท่านใดที่คิดว่ารายการของเราเป็นประโยชน์นะครับกับกลุ่มของคุณครูอาจารย์มหาวิทยาลัย หรือว่าวิทยากรทั้งหลายเนี่ยก็ขอความกรุณาแชร์รายการของเราให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราพยายามจะตั้งใจทำรายการให้มันถึง 1,000 sub เร็วๆ แล้วก็นอกจากการพูดคุยกันนะครับโดยผมฝ่ายเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะให้คอมเมนต์นะครับถึงคำถามแล้วก็ประเด็นที่อยากจะชวนพูดคุยต่อนะครับในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์หรือว่าการ work from home เนี่ยได้ในช่องคอมเมนต์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือจะตามไปคุยกับเราในเพจก็ได้เช่นกัน ซึ่งผมก็ได้ใส่ลิงก์เอาไว้แล้วครับ แล้วก็นอกจาก YouTube นะครับที่เราคุยอยู่ตอนนี้ Facebook ที่เราคุยอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมีเว็บไซต์นะครับ www.jobnowhcn.com ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับเปิดโอกาสให้คนที่อยากจะทำงานในสายของ Healthcare นะครับสามารถที่จะเข้ามาฝากโปรไฟล์ไว้กับเราได้ หรือคนที่เป็น HR ในสายของ Healthcare นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาค้นหา Candidate ที่จะเชิญไปทำงานได้ด้วยเช่นกันครับผม แล้วก็นอกจากเว็บไซต์นะครับเราก็ยังมีแอปพลิเคชันที่เปิดให้ใช้งานฟรีบนระบบของ Android ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่กับผม chodok จาก jobnowhcn.com นะครับกับการคุยกันที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์หรือการ work from home ได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ